ต่อวัดไหนอีกยังพอได้นะฮะ อ่ะอีกนิดนึงนะครับ พรุ่งนี้กฐินวัดห้วยหมู ได้รับเกียรติจาก พลโท ไพรัตโอราชไพบูลย์นะครับในวันพรุ่งนี้วันที่วันอาทิตย์ที่หกนะครับและต่อต่อเลยนะครับวันที่เจ็ดวัดห้วยหมู
อะไรครับ
ทำบุญอุทิศวันอดีตเจ้าอาวาสครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวต้องไปต่อ เจอกันพี่
สุดท้ายของ งานกฐินปีนี้นะฮะ วัด วัดท้ายเมือง วันที่แปดวันสุดท้ายนะครับผมและก็วัดท่าโขลงวันที่แปดวันสุดท้ายเช่นกันนะฮะพอทอดจบก็จะมีการรอลอยกระทงนะครับกระทงวันั
คร บ
ปีนี้เท่าที่ได้ทราบข้อมูลนะครับหนึ่งวัดอมรินทรารามสองวัดท่าโขลงสามวัดท้ายเมืองใกล้วัดไหนไปวัดนั้นครับ
อะไรนะครับ
อาจารย์นอก็จะอยู่สองวัดนะฮะเย็นๆอยู่ที่ท่าโขลง
ใกล้เคียงครับ
พอค่ำๆมาประมาณทุ่มเศษๆก็จะมาที่วัดอมรินทรารามครับ
ไม่ถึงเท่าไหร่ครับ
มีคนถามเยอะครับแค่ลอยกระทงทำไม
ฮะ เจไม่พูดละแหกตามองทำห่าอะไรอยู่
ลอยเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา
ฉันมองกล้องไม่ทันแล้วจ้า
ลอยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ลอยตั้งแต่ ครั้งพุทธกาลมาแล้วแต่มาเป็นรูป เป็นรูปเป็นร่างนะเป็นประเพณีก็คือสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีโดย
อาเชิญเลยครับ
พระสนมเอกของพระร่วงเจ้า ก็คือนางนพมาศก็เป็นผู้ประพันธ์ขึ้นก็เลยเป็นประเพณีมาจนถึงบัดนี้ครับผม ลอยกระทงเป็นราชพิธีนะครับในหลวงเสด็จลอยกระทงนี่ก็เป็นพระพิธีนะฮะเพราะฉะนั้นใกล้วัดไหนไปวัดนั้นนะครับจบหรือยังครับยอดครับถ้าจบอาจารย์นอจะได้
อาเชิญเชิญมองกล้องเลยครับ
หลักฐานนะครับผม น้องหนุ่มประสานทางยอดทางที่กองอำนวยการรับบริจาคที่นี่นะครับ อ่ายังยังไม่เอามาครับผม
อ่าเชิญเลยครับ